สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกันอีกครั้งกับ วันจันทร์ในเกมของ ROX Global นะครับ นี่วันจันทร์ ซึ่งเวลาไทยมันก็เป็นวันอังคาร วันนี้ผมก็มีแผนว่านี่จะกดรับ สมุด life skill คูณนะครับ จากกิจกรรมเบชชิ่งนี่กดมา ไอ้สไอ้สมุดเนี้ยมันจะ มันจะ boost หลอม นี่ ขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สองชั่วโมง อืม ซึ่งขุดแร่ผมมาตันแล้ว ผมไม่อยากทำอย่างอื่น แต่ว่าผมจะ boost หลอมผมวันนี้ โดยผมจะใช้ stamina สี่พัน stamina สี่พัน เนี่ยไปกับขุดแร่นะครับ เพราะว่าผมไม่มีแร่ ออฟเมล ผมจะออฟเมลทุกทุกวันนะ พยายามทำออฟเมลให้ ให้มีให้มีกดทุกวันนะครับ อืม ซึ่งตอนนี้ผมก็ปลด Awake แล้ว ออฟเมล นี่ ออฟเมล หกละ ต่อไปก็เป็นเลเวล เลเวลแปด เลเวลแปดทั้งตัว แล้วก็เลเวลสิบทั้งตัวนะ ผมจึงจะขยับขยับออฟเมลครับ อืม ว่ากันอีกทีว่ามันจะมีเลเวลสิบเอ็ด สิบสอง อะไรไหมเงี้ย อืม แต่เบื้องต้นก็คือดันไปให้ถึงเวลสิบก่อน แล้วก็เดี๋ยวเปลี่ยน เปลี่ยนทาริสเนี่ยให้มันเป็นแฮชนะครับ เป็นรถไล่ อืม อาวุธ อาวุธก็เป็นพีเพนอะไรเงี้ยครับ อืม ดูอีกทีหนึ่ง แต่ตอนนี้ผม ขอไปขุดแร่ก่อนนะครับ ขุดแร่ สี่พัน เพื่อให้มันมี มีหินมากดออฟเมล โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ ขุดแร่ครบ สี่พัน แล้วนะครับ นี่มันจะเหลือหนึ่ง stamina เพราะว่ามันขุดทีละสาม ที่ ขุดแร่เลเวลแปด อืม ขุดแร่เลเวลแปดเนี่ย ผมจะไม่เจอหินอัปเกรดเลเวลหนึ่งเลยนะครับ นี่ นี่คือของในตัว และอันนี้คือของในคลัง นะ มีในคลังอ่ะมีหนึ่งร้อยสิบสี่ก้อน อืม มันเป็นหินติดล็อกครับ เดี๋ยวผมเอาไปแลก ที่ทำสัตว์ โอเค ก็เดี๋ยวผมยัดของ
Welcome, adventurer.
เข้าไปในคลังก่อน
We'll always provide you with the very best.
อืม มันก็จะเหลือประมาณนี้ นี่หนึ่งยัดเข้าไป ก็มีอะไร อืม ก็ เราเริ่มจากการที่ เราจะเริ่มจากการกดรับคริสตัลกันนะครับ เพราะว่า เราจะได้มีทุนไปทำอย่างอื่น นี่ นี่คือของที่ผมขายตลอดหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมา ซึ่งมันก็เป็นรายการหยิบย่อยค่อนข้างเยอะ อืม เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวผม จะสคิปเวลาไปตอนที่ผม กดรับ แล้วก็เคลียร์ พวกรายการเล็กๆเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มันจะได้มีตรงเนี้ยมี เก้าแสนกว่าอะไรเงี้ย อืม ตอนนี้ผมก็เคลียร์ รายรับจาก ตลาดกลางเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ กดรับมา หนึ่ง เอ็ม ที่ภาษี ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ ยังมีเหลือ ให้กดรับอาทิตย์หน้าอีก หมายความว่าอาทิตย์นี้ผมจะไม่คราฟ ไม่คราฟของขาย นะครับ อืม ยังเหลือกดรับอีกเพียบเลย อืม ก็ เหมือนเดิมครับ รายวันเราจะเริ่มจากการ ออฟเมล นี่ ออฟเมลเราจะทำทุกวันนะครับ รอบนี้ได้เยอะนะครับ มาประมาณ พันสามร้อย กว่า ผมจะ เริ่มจาก โล่นะครับ เพราะว่า อาวุธมันได้เยอะนี่ ได้สิบ แล้วโล่มันได้ห้า โล่มันได้ห้าก็จริง แต่ว่าถ้าเรา เราปลดเวลเจ็ดได้ มันจะได้เยอะนี่ มันได้สองเท่าครับ อืม อืม ผมเลยคิดว่าจะ จะแก้สี จะแก้สี โล่นี้ก่อน เพราะว่ามันสาม สาม สามสิบก้อนเท่ากับส่วนอื่น เราจะหา วิทม่วงกับวิททองนะครับ นี่วิทม่วง ได้หกเลย ทองมาแต่ไม่ใช่วิทย์ อุ๊ย <laughs> เอ้ย คลิกสุดท้ายได้ ได้ม่วงซะด้วย แต่ว่าผมเดี๋ยวผมซื้อเพิ่มสี่ก้อนดีกว่า นี่มันจะกดได้หนึ่งคลิกไง สี่ก้อน อืม หมดแล้วครับ ก็ต่อไปเราจะมา อัปเกรดนะครับ ผมว่าจะอัปเกรด อัปเกรด ดาบเนี่ย ให้มัน ห้าสิบ เท่าส่วนอื่น แล้วปลด Awake แล้ว หินเลเวลสองผมจะได้ขายไงครับ ได้มาผมก็จะขายเลย เนี่ย หินเลเวลสอง เพราะว่ามันเหลือแค่ แค่ดาบเท่านั้นที่ยังใช้อยู่ เพราะถ้าผมปลดเสร็จแล้วปุ๊บขุดได้มาผมก็จะขายเลย โอเค เราจะเริ่มจาก กดขวด เอ้ย กด กดสมุดก่อนนะครับ นี่สมุดอยู่นี่ มีระยะเวลาอีก หกวันหรือเจ็ดวันเนี่ย กดเรียบร้อย นี่ได้บัฟมา แล้วเราก็จะหลอมนะครับ วันนี้เราจะมาหลอม ก็เริ่มจาก สามสิบขวดก่อน สามสิบขวดได้มา พันแปดร้อย สตามิน่า ห้าร้อยห้าสิบหารเก้า มันจะได้หกสิบเอ็ดก้อน หกสิบเอ็ด คูณสอง ร้อยยี่สิบ ร้อยยี่สิบสอง สิบเอ็ด คูณสอง ร้อยยี่สิบสอง เราก็ซื้อมาเลยครับ ร้อยยี่สิบสอง ก้อน หนึ่งแสน หนึ่งแสนกว่า อุ้ย ขายไอ้นี่ออก จารึกผนึก inscription อืม หกสิบเอ็ด ก้อน ถ้าไม่พอผมก็จะไป ย่อยแร่
<laughs> Just swing a sledgehammer a hundred times a day, and you'll have perfect biceps just like me.
ไม่สวยเลย
<laughs> Just swing a sledgehammer a hundred times a day, and you'll have perfect biceps just like me.
อืม อีกสองคลิก เดี๋ยวผมย่อยแร่ลงมา
Welcome, adventurer. We'll always provide you with the very best. <laughs>
ย่อยแร่เวลสาม เดี๋ยวผมจะย่อยแร่เวลสี่มาเวลสามด้วย อืม นี่ stamina เหลือเท่าไหร่ โอ้ เหลือพันกว่า มันใช้ครั้งละ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ก้อน เอ้ย เจ็ดสิบสองก้อน อืม ใช้ครั้งละเจ็ดสิบสองก้อน ใช้ครั้งละเจ็ดสิบสองก้อน เลเวลสอง เจ็ดสิบสองก้อน เจ็ดสิบสองมันสามสิบหก โอเค แปดสิบหก สิบหก สามสิบสอง อืม ขายออกรัวๆเลย
<laughs> Just swing a sledgehammer a hundred times a day, and you'll have perfect biceps just like me.
อืม
<laughs> Just swing a sledgehammer a hundred times a day, and you'll have perfect biceps just like me.
อืม อีก คลิกเดียวครับ อีกคลิกเดียวครับ อีกคลิกเดียว ใช่ครับ ปลาใช้ครั้งละสิบหก
<laughs> Just swing a sledgehammer a hundred times a day, and you'll have perfect biceps just like me.
อืมทำไมไม่ติดให้ สักที จะได้จบจบ
<laughs> Just swing a sledgehammer a hundred
นั่นแน่สักทีจบๆไป
and you'll have perfect biceps just like me.
ทีนี้ผมก็ ซื้อปลายาวๆเลย ผมจะ เอาเกราะเนี่ยให้หกสิบก่อน อืม แล้วก็ตามด้วยโล่ มันเท่าไหร่นะ สามห้าสอง หารสิบสอง ได้ยี่สิบเก้าก้อน มันเวลเจ็ดสิบนั่นเลย ผมว่าย่อยแร่ เวลสี่ลงมาเลย เดี๋ยวนะ เวลสามมันคราฟอะไร เดี๋ยวดูก่อน อ่า ถูกต้อง เวลเจ็ดสิบ อืม ผมจะ ครับ ชุดเกราะเนี่ยร้อยก้อน อืม เอาห้าสิบก้อนก่อนดีกว่า อืม ร้อยห้าสิบก้อนมันก็กดได้เยอะเหมือนกัน สามคูณห้าสิบ ร้อยห้าสิบก้อน ร้อยสี่สิบเก้า เอ๊ะ อืมหกคูณอะไรไปเนี่ย อ๋อ แล้วทำไมเลขหนึ่งกดไม่ติดแล้ว หนึ่งสี่เก้า เออ
<laughs> Just swing a sledgehammer a hundred times a day,
ปลด ห้าสิบนะฮะเอ้ยปลดหกสิบก่อนนะ
and you'll have perfect biceps just like me.
ครับ โอเค เดี๋ยวครับมาอีกห้าสิบก้อน ใช้เหมือนเดิมคือร้อยห้าสิบ อืม จำไม่ได้ไม่พอ ใช้ทีละห้าร้อย
<laughs> Just swing a sledgehammer a hundred times a day, and you'll have perfect biceps just like me.
อืม สี่สิบก้อนแล้วกัน สามสี่ สามสี่สิบสอง ร้อยยี่สิบ โอเค เงินหมดพอดี ผมจะเหลือไว้ประมาณเนี้ย อืม ประมาณแสนหนึ่ง เหลือไว้แบบ เหลือไว้แบบกดกิลออเดอร์อะไรอย่างเงี้ยครับ อืม เพราะว่าผมจะบริจาค บริจาค เอ่อ สองหน้า เอ้ย สามหน้านี่ บริจาคสามหน้าเห็นไหมว่าผมจะบริจาคสามหน้า อืม เหรียญกิลมันซื้อไม่ได้นะครับ ต้อง ขยันบริจาควันละสามหน้า
<laughs> Just swing a sledgehammer a hundred times a day, and you'll have perfect biceps just like me.
อืม ติดให้หน่อยก็ไม่ได้นะ อีกสองก้อน สองก้อนก็หก ติดดีเถอะ
<laughs> Just swing a sledgehammer a hundred times a day, and you'll have perfect biceps just like me.
อืม ให้มัน ได้อย่างนี้ดิ ผมจะได้ไปทำอย่างอื่น นี่ เออ ก็ตอนนี้ก็คริสตัลไม่เหลือแล้วนะครับ อืม คริสตัลผมไม่เหลือแล้ว แล้วเวลหลอมผมได้เท่าไหร่ นี่ขึ้นมาแปดพันเลย ครึ่งทางแล้วจะหลอมหก อืม หลอมหกผมจะได้หลอมวิดสโตนนี่ อืม ได้อัพของ แล้วเวลเจ็ดสิบอ่ะ มันได้ เวลเจ็ดสิบอ่ะ มันได้รูเพิ่มด้วยนะครับ นี่ เวลหกสิบ อ่ะ เวลหกสิบมันยังไม่ได้รูใช่ไหม แต่ว่าเวลเจ็ดสิบอ่ะ มันได้รูเพิ่ม นี่ ระดับ ระดับเจ็ดสิบนี่ได้รูเพิ่ม อืม หกสิบไม่ได้รูแต่เจ็ดสิบได้รู ผมต้อง หลอมเจ็ด ไอ้หลอมหกก่อนเวลเจ็ดสิบให้ได้ คือตอนเนี้ย อืม อัพเวลหกสิบเจ็ดสิบยัง เออ อัพเวลหกสิบมันยังไม่ ไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่ แต่พอเวลเจ็ดสิบอะ ต้องอัพ อัพขึ้น อัพขึ้นให้ได้ เพื่อจะได้ใส่รู พวกดาบอะไรอย่างนี้ด้วย อืม จะได้ใส่การ์ดเพิ่ม ก็จบไปแล้วนะครับ สำหรับคลิป อัปเกรดตัวละครทุกวัน ทุกวันจันทร์ในเกม อืม เจอกันอีกทีคลิปหน้า นะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ